Hello children สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ ในหัวข้อการช่วยงานบ้านคุณแม่ Help mom do housework พร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วยแม่ทำงานบ้าน
Help mom do housework.
คำศัพท์จากบทสนทนา
Vocabulary from the conversation. Help.
ช่วย
Housework.
งานบ้าน
Sweep.
กวาด
Floor.
พื้น
Feather duster.
ไม้ขนไก่
Clean.
ทำความสะอาด
Table.
โต๊ะ
Laundry.
การซักรีดผ้า
Put away.
เก็บเข้าที่
Toy.
ของเล่น
Nice.
ดี
Neat.
เรียบร้อย บทสนทนา
Conversation.
Today you need to help me with the housework.
What do you want me to do?
I will sweep the floor and you use a feather duster to clean the table.
I'm finished. Is there anything else you want me to do?
Yes, there is something, honey. Mommy is going to do the laundry while you put all your toys away nice and neat.
Let me help you do the laundry, Mommy.
That's all right, sweetie. This kind of work is too hard for someone your age.
I will just go put my toys away then.
คำศัพท์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
Other related words. Feather duster.
ไม้ขนไก่
Mop.
ไม้ถูพื้น
Broom.
ไม้กวาด
Rag.
ผ้าขี้ริ้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะหัดอ่านหัดพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการช่วยงานบ้านคุณแม่ได้บ้างไหมเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมช่วยงานบ้านคุณแม่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้าน การช่วยคุณแม่เลี้ยงน้อง หรือการเก็บของเล่นให้เข้าที่ และอย่าลืมส่งรูปหรือวิดีโอมาให้ครูโอดูด้วยนะคะ ติดตามครูโอได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย